บ่ายๆนี้มานั่งกินกาแฟที่อเมซอนโรบินสันนะครับผม แซ่บๆก็มาดูลูกผมซื้ออะไรมากินบ้างครับ เด็กๆก็จะกินประมาณประเภทน้ำผลไม้นะครับขนมประมาณนี้ ซื้ออะไรน้ำอะไรลูก
ก็
น้ำสตรอเบอรี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย แล้วก็มีขนมด้วยใช่ไหมลูก
ขนมมากระลอง70 บาท
มากะลองเหรอ มากะลองเหมือนในช่องไฮเอ็นเลยวะ
ใช่
น้องมากะลองไฮเอ็น ส่วนผมก็สั่ง ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรับ
ไม่มีที่นั่ง โอ้โห
นั่นน่ะลองถามเพื่อนหน่อยว่ามีที่นั่งไหมขออนุญาตเพื่อน
หรือว่าเราซื้อไปแล้วก็เดิน ฮะ
ไม่มีที่นั่ง
หรือว่า
อ๋อมี เปิดทานหรือยังลูก จิบดูสิ โอ้ นี่ครับ
ให้พ่อลองมากันลอง
จากอเมซอนครับน้ำสตรอเบอรี่ เธอไม่ใส่แก้ว
ลองไหมพ่อ
อืม อร่อยอันนี้ขนมมากะลองเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยแตก
โอ้โห
แต่นี่คลาสสิกกว่า
หนักทีเดียว เออนี่คลาสสิกกว่า
อืม อร่อย
อันนี้มันเป็นมากระลองชั้นดีหรือเปล่า
นะ มากะลองชั้นดีเลยเกรดอเมซอน
จะลองมะขาว
เนื้อนุ่มอ่ะ
นุ่มไหม
นุ่มเลย
ของพี่อ่ะ สีแดง พ่อกินไปแล้วของพ่อสีเหลืองนุ่มมาก
ให้แม่ลองที่ก่อน
แม่จริงนะ
ครับไปดูสินค้าของอเมซอนนะครับที่เขาวางขายเป็นกล่องนะครับ ซื้อกลับไปบ้านได้นะมีชาเขียวมีช็อกโกแลต มีกาแฟดริปโอ้โหหลายอย่าง
ซื้อกลับบ้านไหมพ่อ
เป็นกล่องซื้อกลับบ้านได้นะครับผม
เอาไหม
นี่ครับ
อเมซอนเกรดดี
เป็น Amazon Drip Coffee Kitchen Berry กล่องละ135 บาท
ซื้อปะ
อันนี้มัทฉะลาเต้กล่องละ129 บาทนะครับผม ว้าวมีเยอะๆนะไหน
อันนี้พุดดิ้ง มันเหมือนพุดดิ้ง
โอ้โห
กาแฟแคปู
มีเยอะแยะเลยครับกาแฟดริปคาเฟ่อเมซอน120 บาทเป็นกาแฟ
เอาซื้อกลับบ้านไปชงกินไหมพ่อ
อันนี้ drip coffee
เอาดีไหม
ปังกร135 บาท
เอาดีฟนี่กลับบ้านไหมซื้อกลับ
ฮะ
เอากลับไปชงให้พ่อไหม พ่อยิ่งชอบกาแฟอยู่
3 กล่อง329 บาทครับ รวมกันได้ครับ
เอาดิ
สุดยอดเลยชมกินที่บ้านได้นะครับผม ระหว่างที่รอระหว่างที่นั่งรอ บรรยากาศนะครับการชงกาแฟของร้านอเมซอนที่โรบินสันนะครับ
กินเป็นกระแยม
เลย น้ำ สตรอเบอรี่เหรอลูก อร่อยไหม อ่าฮะอร่อยเลย ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
คนละ 70
70
40 บาท
70
70 บาท
อันนี้65
โอ้ขนม65 3ก้อนนะ
4
4ก้อนแพงจัดเลย
พอเลยนะ
อันนี้บรรดาขนมของอเมซอนเขานะครับของแบรนด์เขา
แบรนด์เขาเองเลยอันนี้ก็ยังแบรนด์
ในตู้กระจก
นี่พออันนี้ขวดโคตรคลาสสิก
ก็มีหลากหลาย นะ
ขวดนม
นี่พ่อน้ำกล่องมีตอน
เนี่ยคลาสสิกอะลูก
หมุนเองเหรอไม่มีเครื่องหมุน
ถ้าแกะ มี นี่ไง
แม่ไปไหนเนี่ยเอา ผัดใจไปรุ่นก่อน คนข้ามหนึ่ง แม่หลอก
แม่หลอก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 
แม่หลอก แม่หลอกแม่หลอก
ได้อะไรมา
แม่หลอกเด็ก
แม่โต๊ะสั่นจังเลยเอาโต๊ะอื่นใช่ไหมที่ไม่ใช่โต๊ะ
เฮ้ยเอากินเลยไหม
ขนมมาลูก
เอา
ของแบรนด์อะไรของแบรนด์อะไร
แบรนด์อะไรนี่ไงพ่ออยู่ข้างหลังบองตู
บองชูเหรอ บองชูของเกาหลี
ของมีนมวัวเขารีดนมมาทำหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ร้านเขา
หอมด้วยนะลองกินดู ของแบรนด์นี้กิน อะไรโต๊ะทำไม
ไบโอเดงกาลาเดเบิล
นี่
นี่ไง
ไบโอ
ลองดูป่ะ
แม่อันนี้นี่ไงที่หนูชอบกินอ่ะอร่อย
ไบโอเดง เดง
อันนี้
วอชการาเบิล
เอาป่ะ
อ๋อนี่เป็นขนม
อันนี้อร่อย
นะ
ทำไมแม่ไม่ซื้อมาเยอะๆเลยอ่ะ
อร่อยเลยลูก
ชิ้นละ 50
80 บาท
นับเหรียญเหอะแต่ไม่พอ
มีเงินอยู่80 บาท
อร่อยไหมลูก
แบบนี้ใครกินได้
แล้วทำไมแม่ไม่สด
ครับลูกว่าอร่อยครับ
อันนี้พวงกุญแจ
แม่เปิดให้หน่อย
หอม หอมมากครับแบรนด์บองชู
แบรนด์ที่เราเดินผ่านตลอดอ่ะ
ช็อกโกแลตชิ้นสุดท้ายหนูขอกินน่ะ
อะไรสิ
กินเลย
เพราะว่าอันนี้หนูชอบนี้
เมื่อไหร่เขาจะมา
น่าอร่อย ลองชู
พ่อ คนเดียว80เลยเหรอพื้
ฮะ
คนเดียว80เลยเหรอ
อะไรเหรอ
คนเดียว70เลยเหรอพื้ 70อะไรอันนี้อีก60ซื้อคนเดียวเลย70
อันนี้จานฟรีอันนี้ของข้า
โอ้ซื้อคนเดียวเลยแพงกับคนอื่น เอา 60 55 55อันนี้70กับ65แพงกับใครเอาเลย
แล้ว
แม่ลองแบ่งครึ่งให้พ่อ
ไหนนี่ละอร่อยสุดเหรอ
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อย
อร่อยอร่อย
เหรอ
ไม่เคยลอง
เฮ้ยอันนี้มีลูกเกดด้วยเฮ้ย
เอาให้พ่อเอาดิพ่อบอกกิน
พริกแบ่งกันพริก ว้าวมีลูกเกดด้วยครับตัวนี้
แม่อันนี้จะใกล้หมดแล้วไงก็ไม่ได้กินอีก
อืมอ่ะ
มันไม่ใช่รสช็อกโกแลตไม่อร่อย
ได้ฟรีตลอดเลย
แล้วลูก
ฟรีแก้วหนึ่ง
น้ำดูของสาย อันที่คล้องน้ำมันผ่อนมันขาด
เหรอ
ไอ้ก็จับไว้ก็ได้ไม่รู้
ขาดทุกครั้งอะพอลงเนินอะค่ะ
เหรอลูก
ขาดทุกครั้งเลยอะ
เออแป้งมันอยู่ตรงหัว
ขาดแล้วก็
สังเกตตรงนั้นเหมือนไม่ได้ทาแป้ง
แม่ไม่ใส่ต่างหูเหรอ หนูเพิ่งสังเกต
เอ็งลองใส่ไหมล่ะพึก
เพราะตอนอาบน้ำหนูไม่เห็นต่างหูแม่
เอาเมฆก็
ไง
สีทอง
พ่อแม่ใส่ทรงผมเซรามิว
<laughs>
มันร้อนเนี่ยเนาะ
แม่ลองเอาเตาหูใส่พึกมันเจ็บไหม
มันก็สวย
พึกเราใส่ไหม เราใส่ไหมก็คือเจ็บนะต้องเจาะ
ไม้กางเขน
พึกมันต้องเจาะนะ
ไม้กางเขน
เอ็งอยากใส่ตาหูไม้กางเขน มันบ้าตายมันอยากใส่ตาหูไม้กางเขนเหรอไอ้พึก
นะ
อยากใส่ เอาไว้ช็อกโกแลตถึง3กล่องพิเศษ
เหรอ
มันไม่รู้เป็นไรน้ำตาไหลตลอดเวลา
ดูทีวีเยอะไปลูก
เออแล้วก็จะเป็นเห็นบ่เห็นตายานางบ่
เดี๋ยวจะตาบอด อืม
เห็นตายานางบ่ กระพริบตลอดตลอดไม่สังเกตดูนะ
เห็นรูปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยพี่พีกำลังเริ่มเป็นพึกนี่บ่มันกระพริบตาตลอด
เอามาแข่งจักตาใครกระพริบก่อนมาเนี่ย
ดูคอมเยอะไปลูกเป็นอย่างนั้นแหละ
มา
แข่งกันเอาใครจะ
แม่พี่พีทำ หน้าตลกอ่ะ
เอามา
ใจโกง
พี่ตาแก้ว
มาพอแข่งจ้องตา
แม่เดี๋ยวหยอกตากันอีกตอนเย็นนะ สงสัยพ่อน่าจะแพ้พ่ออยากกระพริบนะพ่อน่ากระพริบแพ้นะ ไอ้พึ่งกระเทือน
ดูแสบตา ทำไมหนูต้องขำตลอดเวลาทำไมหนูกับพี่แม่กับพี่แล้ว
กินดีกว่าชาเขียวของเรา
นะแม่
<laughs> พี่
แพ้แล้วเองนะแพ้ตั้งแต่ยี่
โอ้ เกือบพี่มาใหม่
มา แอปเปิ้ล
แต่มันชาร์จแบตยากนะแม่
ปากกาเหรอลูก
ปากกาไอแพดนะพ่อ
อ๋อปากกา iPad
มัน
ปากกาแบบของไอแพดพวกเรามีที่ใส่
มันใช้ไม่ได้มันเป็นแท็บเล็ตของเราน่ะแอป iPad ก็คือปากกา
ก็ได้
ของเราก็ใช้ซัมซุงเราของซัมซุง
iPad
ลองดู
เพราะว่าเครื่องเราเป็นซัมซุง
เครื่อง
ของ Android ไงป่ะ
อืม
ของพวกเรา มีที่ใส่ปากกาแต่ไม่มีปากกา
เรายังไม่ได้ซื้อปากกาไง
ไปดูไหมเหรอวันนี้นะในร้านโทรศัพท์ ของ Apple ก็ได้ของ Android ก็ได้
เพราะตอนนี้
มีทุกร้านเลยป่ะ
เมื่อไหร่เราจะเปิดได้
อืม พยายามดิลูก
หนูหมุนมา10 ล้านครั้งเลย
เอามานี่เรารู้สูตรแบะได้เลย อ๋อ จะใช้ปลาเลยวะ
ให้พ่อให้พ่อตกค่ะ
อ่ะลองพ่อจะถ่ายให้
ไม่เดิน
ทำไม
มันตกได้
ตกแล้วก็ไม่ได้กินแล้ว
กินนะ
รอบนั้นพ่อจะบอกอะไรพ่อไอ้พึ่งเนี่ยทำงานร้านยานางหกทุกรอบเลย
เหรอ
ก็เนิน
เนินมันช่วย
ไงลูก
จืด ลองไหมพ่อ
วุ้นน่ะเหรอวุ้นมันเป็นแป้งมันก็จืดอยู่แล้ว
พ่อ
ครับ
เขาทำมาจากน้ำนะวุ้นนะ
เหรอ
เขาไม่ได้ทำมาจากแป้งใช่ไหม
แป้งผงวุ้นเป็นแป้ง
ลองดู
อืม
แม่เอาไหม
พ่อหนูกินมะนาวหมดแค่นี้
เหรอ
แม่น้ำลายไหลใช่ไหม
อืม
แม่น้ำลายไหลใช่ไหม
ไม่มี เออไม่ปิดด้วยปิดปิดไหมนะ
มันจะคว่ำเออปิดกับปิดเอาหาหลายเกือบ
กินวุ้นหน่อย
พอแล้วเพื่อนพอแล้ว
แม่หนูขอกินหนูเพิ่งจะกินหนึ่งชิ้นเอง
จืดชืดสมมัติ
นั่นแหละใครบอกให้เองไปสั่งสตรอเบอรี่ ที่จริงสตรอเบอรี่ก็ใส่แก้ว
แต่แก้วแล้วสั่งเขาเอาเยลลี่ให้ก็ได้
โอ้โหแม่เจลลี่นุ่มดิ่ง
ยิ้มเลย จืดชืดจำไหม
อดกิน
อร่อยจริงครับเพื่อนๆอร่อยจริงครับมันมีลูกเกดนะ
นี่สิแล้วแม่กับ
พริก
แม่แล้วอันนี้ชิ้นละเท่า
ของเราแล้ว
ลองมองดู
แม่นี้ชิ้นละเท่าไหร่
มาเพื่อนๆครับ
มาหยิบเอาแม่หยิบมะนาวให้มันหน่อย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
แม่เอายังไงวุ้นไง
กาแฟ ชาเขียวเย็นๆภาคบ่ายครับ
เขาไม่ได้ให้กิน
วุ้น ไม่กินยังไง
ไหนวุ้น
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ก็
ไหนก็ดูดกินดิ
ชาเขียวมันดูดไม่ได้มันดูดไม่ขึ้น
ไม่ก็ดูดน้ำให้เหลือนิดเดียวไงแล้วค่อยเปิดฝามา
เออ
อืม
อันนี้จำได้ไม่เคยสั่งอยู่ตอนนั้นอะ ตอนที่
ชื่นใจครับ
ไป